ทำเองสีกินเองอย่าไปง้อกันมากมายนะครับกับราคาข้าว วันนี้ก็พบกับชาวนาท่านนี้ทำนาปลูกข้าว เองเก็บไว้กินเองนะครับไม่ต้องสนใจพ่อค้าคนกลางไม่ต้องสนใจ จะถูกจะแพงยังไงเก็บไว้กินเองดีกว่านะครับเหลือกินไม่หมดเอาไว้เลี้ยงสัตว์ชาวนาท่านนี้ปรับเปลี่ยนวิธีการต้องไปสนใจ ราคามันมากมายนะครับ จะถูกจะแพงก็ช่างมันครับทำไม่เยอะนะครับก็พอได้กินการทำนาในแต่ละปี คุณตาก็ผมทำนานี่แหละครับพ่อผมทำนาแต่ละปีนี่ก็ปรับเปลี่ยนนะครับวิธีคิดที่นาก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นสวนบ้างบางส่วนนะครับแล้วก็ เอาแบ่งมาทำนานะครับทำนิดเดียวนะครับไม่ทำเยอะนะครับแล้วก็ เอาแค่พอได้กินมาสีเองนะครับไม่ต้องไปง้อไปสนใจราคามากนะครับ ทำนาในแต่ละปีก็คือ ยามราคามันถูก เราก็ลำบากนะครับไปขายให้พ่อค้าคนกลางก็กดราคานะครับไหนจะความชื้นราคาก็ได้เดียวนะครับปุ๋ยก็แพงปีไหนบางปีก็ไม่มีน้ำนี่ก็ต้องสูบน้ำใส่ ฝนแรงฝนอะไรนี่ก็ลำบากนะครับทำแต่ละครั้งก็ ทีนี้เราก็จะไปหวังพึ่งกับพ่อค้าคนกลางหรือโรงสีหรือนายทุนอะไรเนี่ยครับเรา นะครับทำมาหลายปีนะครับรู้สึกว่ามันไม่ไหวนะครับเราก็ ปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะครับก็เลย พอทำนิดเดียวพอไปสนใจราคานะครับจะถูกจะแพงก็หรือแพงก็ไม่ไปสนใจนะครับ ก็ ซื้อเครื่องสีข้าวมาไว้สีกินเองอาชีพเกษตรกรนะครับในแต่ละปีนี้นะครับมัน ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับเราก็ไหนจะเสี่ยงกับ ฝนฟ้าอากาศนะครับแล้วก็ปุ๋ยยาอะไรมันก็แพงนะครับเราก็ ราคามันก็ไม่ได้นะครับถ้าของออกมาเยอะๆราคาก็ไม่ได้นะครับผมก็ลองทำมาหลายอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้อยข้าวโพด เป็นมันอะไรอย่างนี้นะครับ เกษตรกรนี่ลำบากครับตอนนี้ผมก็ แบ่งเอาไปเป็นทำสวนนะครับขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับแล้วก็ไปหาขุดบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็ไปทำอาชีพอย่างอื่น หาอาชีพอย่างอื่นทำเสริมเอานะครับผมพาไปดูเครื่องสีครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องสีรุ่นใหม่นะครับตั้งแต่มัน เป็นเครื่องสีขนาดเล็กนะครับที่ใส่ข้าวเปลือกนะครับนี่ครับที่ใส่ข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็ข้าวก็จะออกมาตรงนี้ครับออกมาตรงนี้นะครับ นี่ครับสีง่ายๆนะครับใช้ดีนะครับอันตรงนี้ก็เป็นฝั่งทางนี้ก็จะเป็นที่บดอาหารสัตว์นะเก็บ ใส่กระสอบแล้วครับวันนี้ตากมา 3-4 แดดแล้วครับทำน้อยนะครับถ้าคนไหนทำเยอะๆก็ ลองปรับเปลี่ยน ทำอย่างอื่นดูนะครับ กรอกใส่ถุงเก็บไว้แล้วนะครับทำเองกินเองนะครับสีกินเองนะครับอย่าไปง้อมันหลายนะครับราคาข้าวหรือ โรงสีนะครับนายทุนพ่อค้าคนกลางนะครับ เรายิ่งทำยิ่งจนแก่นายทุนนะครับเขายิ่งรวยนะครับเราทำกินเองดีกว่าครับคนไหนที่ พอปรับเปลี่ยน ทำอย่างอื่นได้ก็ทำนะครับคนไหนที่ยังไปทำอย่างอื่นไม่ได้ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ ส่วนตัวผมก็ทำ เท่าที่พอทำได้แล้วก็พอกินนะครับไม่ลงทุนเยอะนะครับ เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ